เจ้านะครับเราเข้ามานมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะครับขอมอบถวายชีวิตของเราแด่พระเจ้าในทุกๆวันนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมเลวีนิตินะครับบทที่เจ็ดนะครับซึ่งต่อเนื่องกันมา เลวีนิติเป็นพระธรรมที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราทั้งหลายเข้าไปใกล้พระเจ้ามากขึ้นรู้จักพระองค์มากขึ้นและรู้ว่าเราควรที่จะทำอย่างไร รู้ว่าเราควรที่จะดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าอย่างไรนะครับเมื่อก่อนนั้นคนอิสราเอลไม่รู้จักพระเจ้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขารู้จักพระเจ้าและพระเจ้าทรงประทับอยู่ท่ามกลางเขาเขาจะเข้าไปใกล้พระเจ้าอย่างไรเขาจะมีชีวิตอย่างไรควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าสอนผ่านพระธรรมเลวีนิตินะครับและในให้เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมเลวีนิติตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ดนะครับจะพูดถึงเรื่องของเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงโปรดให้คนอิสราเอลได้นำสิ่งนี้มาถวายแด่พระเจ้าผ่านเพื่อเขาจะมาเข้ามาใกล้พระเจ้าผ่านทางเครื่องบูชานะครับมีทั้งหมดห้าชนิดด้วยกันนะครับของเครื่องบูชาที่เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญในแต่ละวันมาจนถึงวันนี้นะครับในบทที่เจ็ด ก็นะครับเป็นส่วนที่พระเจ้ากำลังในบทที่เจ็ดนี้นะครับก็เป็นส่วนที่พระเจ้ากำลังพูดกับ ปุโรหิตนะครับหรือว่าอาโรนแล้วก็ลูกหลานของเขา นะว่านะเขาควรจะทำอย่างไรต่อเครื่องบูชาที่คนอิสราเอลนำมาถวายแด่พระเจ้านะครับ และเราจะมีโอกาสได้ดูสรุปด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้เราก็เห็นว่านะครับพระเจ้าก็บอกให้นะครับ บอกเขานะครับเรื่องของการจัดการกับเครื่องเผาบูชาทั้งตัวนะครับเครื่องเผาบูชาทั้งตัวเนี่ยนะครับ พระเจ้าให้คนอิสราเอลนำมาถวายนะครับและถวายทั้งหมดแด่พระเจ้านะครับ พระเจ้านะให้เขาเผานะและถวายทั้งหมดแด่พระเจ้านะครับแล้วก็ปุโรหิตอาจจะไม่ได้มีส่วนอะไรนะครับในในส่วนนี้นะครับและให้เขาได้ รักษานะครับให้ไฟนะครับแห่ง เครื่องบูชานี้นะครับก็ลุกอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นนะครับและในส่วนที่สองนะครับ ก็คือเครื่องถวายธัญบูชานะครับการถวายธัญบูชานี้นะครับคนอิสราเอลนำแป้งมาถวายนะครับและให้ปุโรหิตนำนะครับหยิบมาหนึ่งกำมือนะครับแล้วก็เผานะครับเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้านะครับส่วนส่วนอื่นๆนะครับพระเจ้าทรงจัดเตรียมนะครับไว้แล้วก็แบ่งนะครับส่วนอื่นไว้ให้กับนะครับปุโรหิตและ ลูกหลานของเขานะครับ นี่คือการจัดเตรียมการเลี้ยงดูของพระเจ้าว่าพระเจ้าก็ทรงให้ ปุโรหิตนั้นนะครับได้ รับนะครับการดูแลนะครับการจัดสรรที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องก็จะเห็นว่านะครับพระคำของพระเจ้าในบทที่หกเมื่อวานนี้ก็พูดถึงว่าอาโรนรับประทานสิ่งนี้รับประทานในวิสุทธิสถานนั่นหมายถึงว่าพระเจ้าทรงยกส่วนนี้ให้กับอาโรนนะปุโรหิตนะครับแล้วก็ลูกหลานของเขานะครับนั่นก็เป็นส่วนที่พระเจ้าก็จัดเตรียมไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเครื่องบูชา เผาทั้งตัวนะครับอาโรนปุโรหิตจะไม่ได้ไม่ได้ส่วนอะไรนะครับแต่ว่าเครื่องบูชาสามชนิดนะครับก็คือธัญบูชาเครื่องบูชาลบล้างบาปและเครื่องบูชาชดใช้บาปนั้นพระเจ้าก็จะนะครับเอาส่วนนะครับนั้นมาให้กับปุโรหิตนะครับพระเจ้ารับไปส่วนหนึ่งนะครับ เช่นเครื่องบูชาลบล้างบาปนะก็ดีหรือว่าเครื่องบูชาชดใช้บาปเนี่ยนะครับ พระเจ้าก็จะรับเฉพาะไขมันนะครับแล้วก็ไตทั้งสองให้เผาถวายแด่พระเจ้านะครับส่วนอื่นก็ยกให้กับ อาโรนและลูกหลานของเขานะครับในวันนี้นะครับเราจะมีโอกาสได้มาดูนะครับในบทที่เจ็ดพูดถึงเรื่องเครื่องบูชาชดใช้บาปเช่นเดียวกันนะครับเครื่องบูชานี้นะครับก็คนอิสราเอลนำมาเมื่อเขาทำผิดต่อนะบุคคลที่สามต่อพระนิเวศของพระเจ้าก็ดีนะครับเครื่องใช้ของพระเจ้าหรือว่าผู้คนที่อยู่รอบข้างเขาก็นำมาชดใช้แล้วก็เขาก็นำมาถวายแด่พระเจ้านะครับเหมือนกับเครื่องบูชาลบล้างบาปนะครับ ที่นั่น เราก็จะเห็นนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าในข้อที่หกบอกว่าให้ ให้ผู้ชายทุกคนนะที่เป็นปุโรหิตรับประทานให้รับประทานในวิสุทธิสถานเป็นของถวายที่บริสุทธิ์ที่สุด พี่น้องนะครับ การที่เราได้เข้ามาอยู่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมนะครับส่วนนะพระพรที่พระเจ้าทรงโปรดจัดเตรียมไว้สำหรับคนของพระองค์นะครับการดูแล ของพระเจ้าก็มาถึงนะครับผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับและ ในข้อที่เจ็ดบอกว่าเครื่องบูชาชดใช้บาปก็เหมือนเครื่องบูชาลบล้างบาปมีกฎอย่างเดียวกัน ปุโรหิตผู้ทำพิธีถวายเครื่องบูชาลบมลทินจะได้เครื่องบูชานั้นปุโรหิตถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของผู้ใดปุโรหิตผู้นั้นย่อมได้หนังของเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ตนถวาย เครื่องบูชาทุกอย่างที่ปิ้งในเตาอบและทั้งหมดซึ่งเตรียมในกระทะหรือที่เหล็ก ให้ตกเป็นของปุโรหิตผู้ถวายของเหล่านั้น ธัญบูชาทุกอย่างที่เคล้าน้ำมันหรือไม่เคล้าจะตกเป็นของบรรดาบุตรอาโรนเท่าเทียมกันนะครับพระคำของพระเจ้ากำลังพูดถึงการจัดเตรียมของพระเจ้าที่มีต่อผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับพระเจ้าเมื่อเราปฏิบัติพระเจ้านะครับพระเจ้าก็นะครับเตรียมนะพระพรนะครับการจัดเตรียมการดูแลนะครับมายังคนของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน นะเช่นเดียวกันกับคริสตจักรพระเจ้าก็เช่นเดียวกันนะครับก็นะพระเจ้าก็จัดเตรียมนะจัดส่วนหนึ่งในการที่จะให้กับผู้รับใช้พระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็บอกนะครับกับผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยให้มีความไว้วางใจในพระเจ้านะครับและพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลและเลี้ยงดูนะครับนี่ก็เป็นส่วนที่นะเพิ่มเติมมานะครับในวันนี้ก็อยากจะเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่บทที่เจ็ดข้อสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของเครื่องสารติบูชาเพิ่มเติมนะครับเราได้ดูแล้วนะครับว่าหนึ่งนะครับเครื่องบูชาถวายทั้งทั้งตัวนั้นนะครับพระเจ้ารับไปทั้งหมดนะครับ ส่วนที่สองก็คือเครื่องบูธัญบูชาเครื่องบูชาลบล้างบาปเครื่องบูชาชดใช้บาปสามเครื่องบูชาชนิดนี้นะครับก็จะพระเจ้าก็จะจัดสรร ไว้สำหรับปุโรหิตนะครับแล้วก็ ลูกหลานของเขาครอบครัวนะครับแต่ว่าในเครื่องบูชาชนิดที่ห้านะครับก็คือเครื่องสารติบูชานี้จะมีลักษณะพิเศษนะครับที่แตกต่างออกไปนะครับเราจะมีโอกาสได้ดูด้วยกันนะครับในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าต่อไปนี้เป็นกฎเรื่องเครื่องสารติบูชาซึ่งคนนำมาถวายแด่พระเจ้าถ้าเขาถวายเพื่อขอบพระคุณพร้อมกับเครื่องบูชาขอบพระคุณนี้ให้เขาถวายขนมไร้เชื้อเคล้าน้ำมันขนมแผ่นไร้เชื้อทาน้ำมันขนมที่ทำจากแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมัน ให้ดีพร้อมกันนี้ให้เขานำขนมใส่เชื้อมาถวายเป็นส่วนของเครื่องบูชาพร้อมกับสัตว์ซึ่งเป็นเครื่องสารติบูชาที่ถวายเพื่อขอบคุณ ขอบพระคุณนะครับ ก็คือนะครับเมื่อนะครับประชาชนอิสราเอลอยากจะขอบพระคุณพระเจ้าเครื่องสารนะเครื่องบูชานะครับสารติบูชานี้นะครับก็จะมีอยู่สามชนิดด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือ เขาอยากจะขอบพระคุณพระเจ้านะครับเขานำมาด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้าไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามที่เขาอยากจะขอบคุณพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นขอบคุณพระเจ้าเรื่องของวันเกิดของเขานะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรเขาอย่างนู้นอย่างนี้นะครับประสบความสำเร็จและขอบคุณพระเจ้าที่เขาแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นการถวายขอบพระคุณพระเจ้านะครับเขาก็จะนำเครื่องสารติบูชามาถวายแด่พระเจ้า หรือประเภทที่สองนะครับในข้อที่นะสิบหกก็จะพูดถึงเครื่องบูชานั้นเป็นเครื่องบูชาแก้บน นั่นหมายความว่าเมื่อเขาอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าถ้าพระองค์ทำอย่างนี้นะลูกจะถวายอย่างนี้นะครับเมื่อเขานะครับ เหมือนกับเป็นการนะครับ แก้บนนะครับพระเจ้านะครับสัญญานะครับสัญญากับพระเจ้าว่าอย่างนี้อย่างเช่นอิสอัคนะครับก็บอกกับพระเจ้าถ้าพระเจ้าอวยพรเขาเขาจะถวายแบบนี้นะครับเมื่อเขาได้ทรัพย์มานะครับเขาจะถวายหนึ่งในสิบถวายแด่พระเจ้านะครับหรือในพระคำของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันนางอันนาที่ไม่มีลูกแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้านะพระเจ้าถ้า องค์ประทานลูกให้แก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์จะขอถวายลูกนี้แด่พระองค์นะครับนี่ก็เป็นนะการถวายเครื่องบูชานะครับสารติบูชาด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นประเภทของการนะ บูชาแก้บนนะครับหรือเป็นเครื่องบูชาตามใจสมัครนะครับอันนี้ไม่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับมีความรู้สึกอยากจะถวายอยากจะขอบคุณพระเจ้าอยากจะถวายนะครับนั่นก็เขาสามารถที่จะทำได้นะครับก็เป็นการนำเครื่องสารติบูชามาถวายแด่พระเจ้า นะครับเมื่อเขานำมาถวายแด่พระเจ้าถ้าเป็นนะครับการถวายขอบพระคุณพระเจ้านะครับก็ให้เขานำขนมไร้เชื้อนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับมาทานน้ำมันนะครับคลุกเคล้าแป้งอย่างดีนะครับแล้วก็ นะครับนำมาถวายแด่พระเจ้าแต่พร้อมกันนี้นะครับเขาให้เขานำขนมปังใส่เชื้อมาด้วยนะครับก็จะมีขนมปังไร้เชื้อนะครับที่ผสมน้ำมันนะครับแล้วก็ขนมปังที่ใส่เชื้อ นะครับไม่มีเชื้อกับมีเชื้อมาด้วยนะครับไม่มีเชื้อนั้นก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์นะครับพระองค์ทรงนะ เรียกว่านะพระองค์มาเพื่อเรานะครับเป็นลูกแกะของพระเจ้าเป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดูการอวยพรของพระเจ้าที่มาถึงนะครับนี่คือสิ่งที่นะก็เป็นความหมายนะครับส่วนที่เป็นขนมปังใส่เชื้อนะครับก็เล็งถึงนะครับผู้คนที่ได้เข้ามานะครับแล้วก็ ใน เครื่องสันติบูชานี้เมื่อถวายแด่พระเจ้าแล้วก็จะมีส่วนนะครับแบ่งให้กับปุโรหิตส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนที่เหลือนะครับซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสได้แบ่งปันให้กับ บรรดาพี่น้องนะครับได้มารับประทานอาหารด้วยกันนะครับมารับประทานด้วยกันด้วยความชื่นชมยินดีนะครับเป็นภาพของการสามัคคีธรรมนะครับทานอาหารร่วมกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปุโรหิตหรือไม่ก็ตามนะครับเป็นภาพของการสามัคคีธรรมเพราะฉะนั้นเครื่องสันติบูชาก็จะถูกเรียกนะครับหลายหลายชื่อด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาจะนำมานะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องคิดถึงนะครับก็อาจจะคิดถึงนะครับการถวายเช่นถวายเพื่อสำหรับอาหารกลางวันเนี่ยจะขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันเกิดสำหรับอะไรนะครับก็พี่น้องก็นำมา นำอาหารมานะครับมาแล้วก็ถวายแด่พระเจ้านะครับแล้วก็แบ่งปันแจกจ่ายให้แก่ผู้คนได้มีโอกาสได้สามัคคีธรรมได้ทานอาหารด้วยกันด้วยความชื่นชมยินดีนะครับด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี่ก็เป็นภาพของการถวาย สันติบูชานะครับเพราะฉะนั้นขนมปังที่ใส่เชื้อก็เล็งถึงนะครับบุคคลที่เข้ามาร่วมสามัคคีธรรมซึ่งบางครั้งนะครับอาจจะไม่ได้ นะเป็นคริสเตียนนะครับหรือว่านะไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งแตกต่างจากพระเจ้าผู้ทรงนะครับปราศจากความบาปแต่ว่าท่ามกลางพี่น้องนะครับก็อาจจะมีความไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นในการสามัคคีธรรมนะครับพระเจ้าก็ให้เรากระทำเพื่อเสริมสร้างกันและกันเพื่อขัดเกลากันและกันเพื่อเป็นพรแก่กันและกันอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับนี่เป็นภาพของสันติบูชานะครับที่พระเจ้าทรงนะครับให้เขากระทำนะครับให้เขานำสิ่งเหล่านี้มาถวายแด่พระเจ้านะครับแล้วก็จะมีส่วนที่แบ่งให้กับปุโรหิตส่วนเนื้อในข้อสิบห้านะเนื้อสัตว์ซึ่งเป็นเครื่องสันติบูชาเพื่อขอบคุณนั้นเขาจะต้องรับประทานเสียในวันถวายบูชาไม่ให้เหลือไว้จนวันรุ่งขึ้น น้องนะครับการที่นะครับเรานำเครื่องบูชานี้มาถวายแด่พระเจ้าพระเจ้าก็อยากจะให้เรานะครับได้ทำทันทีนะครับเราไม่เก็บไว้นะครับเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับเราแสดงออกมาด้วยความชื่นชมยินดีด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้านะครับแล้วก็แบ่งปันนะและการสามัคคีธรรมกับพระเจ้านะครับไม่สามารถที่จะผัดวันประกันพรุ่งพระเจ้าอยากจะให้เรานะครับนะ ไม่อยากจะให้เราเอาไว้ก่อนนะครับไว้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับพี่น้องแต่พระเจ้าอยากจะให้เราได้สามัคคีธรรมกับพระเจ้านะครับทุกวันนะครับและเป็นสิ่งที่เรากระทำในวันนี้อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าช่วยและในพระธรรมฮีบรูก็หนุนใจเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้นนะครับ ขาดการประชุมจนเป็นนิสัยนะครับเราไม่ร่วมสามัคคีธรรมกับพระเจ้าไม่ร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องนะครับพี่น้องนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่อยากจะให้เรานะครับปฏิเสธการร่วมสามัคคีธรรมให้เรามีโอกาสได้เข้ามานะครับนมัสการพระเจ้าร่วมกันเป็นประจำอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าช่วยที่ชีวิตของเราก็จะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า และในข้อที่สิบเก้านะครับพูดถึงเนื้อนะครับนอกจาก ที่พระเจ้าให้กับทุกคนได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมสามัคคีธรรมนะครับร่วมรับประทานอาหารพี่น้องนี่เครื่องสารติบูชาก็จะแตกต่างจากเครื่องบูชาอื่นนะครับทุกคนได้มีโอกาสได้เข้ามานะด้วยความชื่นชมดีด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้านมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับสามัคคีธรรมหนุนใจกันและกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพระเจ้าก็นะครับปรารถนานะครับความบริสุทธิ์นะครับเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้านะครับอย่าให้สิ่งที่เป็นมลทินนั้นเข้ามานะครับ ในการสามัคคีธรรมของเรานะครับในสิ่งที่ไม่ถูกต้องขอพระเจ้าที่จะเอาสิ่งนั้นออกไปอาเมนไหมครับพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นคำสอนหรือว่าการกระทำใดๆที่ไม่ถูกต้องนะครับตามที่พระเจ้าทรงบอกกับเรานะครับให้เราปฏิเสธเราไม่นำสิ่งนั้นเข้ามานะครับและในข้อที่ยี่สิบก็พูดถึงชีวิตของคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าคนที่มีมลทินนะครับแล้วเข้ามานะรับประทานนะครับก็ต้องถูกขับออก พี่น้องนี่เป็นภาพที่พระเจ้ากำลังพูดถึงนะครับความการที่เรา จะให้เกียรติกับพระเจ้า นะเราไม่ดูหมิ่นนะครับแน่นอนพระเจ้าทรงรักคนบาปอาเมนไหมครับพี่น้องแต่พระองค์ก็ประทานวิธีการนะครับของพระองค์นะครับให้เราเข้ามาสารภาพนะความบาปของเราต่อพระเจ้าแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมสามัคคีธรรมกันกับพี่น้องแต่ว่านะครับถ้าเรามีมลทินนะครับหมายถึงเรายังมีความบาปเราเก็บความบาปไว้นะครับในชีวิตของเรานะครับแล้วเราก็เข้ามานะสามัคคีธรรมกับพระเจ้าโดยไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นไม่สำนึกในพระคุณของพระเจ้านะครับเราก็ยังนะจงใจทำบาปอยู่เรื่อยๆนะครับนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย นะครับ เพราะฉะนั้นในพิธีมหาสนิทก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นภาพหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสารติบูชาที่พระเจ้าให้เรามานะครับนมัสการพระเจ้าเข้ามาร่วมนะสามัคคีธรรมกับพระองค์ผ่านพิธีมหาสนิทที่เราก็ทำ นะอาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจเราแล้วก็บอกให้เรามีโอกาสได้สำรวจชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเราสารภาพเรากลับใจเราไม่ได้ดำเนินชีวิตนะครับไม่ปล่อยตัวเองในความบาปแต่เราได้พิจารณาตนเองนะครับและก็มาร่วมสามัคคีธรรมกับพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์ก็บอกกับเราถ้าเราไม่ได้นะร่วมในพิธีนะอย่างสมควรนะครับก็จะนำภัยพิบัติมาถึงตัวเองนะครับนำโรคภัยนะมาถึงตัวเองและนะบางคนก็ถึงกับเสียชีวิตไปนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็ไม่พอพอพระทัยถ้าเรายังนะครับไม่ยอมที่จะกลับใจ พี่น้องเมื่อ มหาสนิทมาถึงนะครับไม่ใช่เพราะว่าเราดีนะครับแต่โดยพระคุณของพระเจ้าและเราสำนึกในความบาปนะครับเราสำนึกในพระคุณของพระเจ้าแม้ว่าเราเป็นคนบาปแต่เราตัดสินใจ นะครับในวันนั้นในเวลานั้นนะครับทุกวันนะครับว่าเราจะนะกลับใจเราขอกลับใจเราขอให้อภัยเราขอยกโทษเพื่อเราจะเข้ามานะร่วมมหาสนิทด้วยกันอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับบางคนก็ บอกว่าขอขอผ่านมหาสนิทนี้ขอไม่รับนะครับมหาสนิทนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับเราไม่ใช่นะครับ เราไม่แม้ว่าเรานะครับเป็นคนบาปแต่พระเจ้าอยากจะให้เราตัดสินใจที่เราจะรับทันทีอาเมนไหมครับพี่น้องด้วยใจสำนึกในพระคุณของพระเจ้ารีบกลับใจใหม่ นะครับเมื่อมหาสนิทมาถึงเรานะครับเป็นสิ่งที่เตือนเรานะครับว่าเราควรที่จะนะครับกลับใจเราจะให้อภัยเราจะคืนดีเราจะร่วมสามัคคีธรรมในทันทีนะครับอย่าเพาะบ่มความบาปไว้ นะครับถ้าเราปฏิเสธนะครับ มหาสนิทนั่นหมายความว่าสมมุติว่าเรามีเรื่องกับมีปัญหากับสามีมาแล้วเราก็รู้สึกไม่ดีนะครับเราก็ยังเครียดแค้นอยู่นะฮะแล้วเราก็บอกว่าขอผ่านมหาสนิทนี้ไปนะครับนั่นหมายความว่าเราก็กำลังนะเพาะบ่มนะเรายังเก็บความบาปไว้นะครับแต่นะในทางกลับกันพระเจ้าอยากจะให้เรานะครับเอาความบาปนั้นออกไปจัดการให้อภัยอาเมนไหมครับพี่น้องนะสารภาพและขอโทษนะแล้วก็ขอนะการคืนดีนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้านะครับปรารถนาและให้เราได้มีโอกาสได้ร่วมในมหาสนิทอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าก็ต้องการแต่ในทางกลับกันนะฮะบางคนก็อาจจะมีเรื่องราวนะเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีเรื่องราวกับสามีอะไรมานะครับแล้วก็นะครับ ทานขนมปังนะครับดื่มน้ำองุ่นนะครับเข้ามาสามัคคีธรรมโดยไม่ได้สำนึกนะครับอะไรเลยนะครับโดยไม่ได้เห็นนะฮะคุณค่าและไม่ได้ให้เกียรติแด่พระเจ้าพี่น้องนั่นก็เป็นการกระทำที่ไม่สมควรนะครับและพระคำของพระเจ้าก็นะบอกว่านะคนเหล่านี้นะครับไม่สมควรนะครับและพระคำของพระเจ้าก็บอกนะต้องถูกขับออกจากชนชาติของตนนะครับใน ขณะนั้นพระเจ้าก็นะครับให้เขาได้ถือรักษาสิ่งนี้นะครับและพระคำของพระเจ้าก็บอกนะครับพูดถึงว่าเจ้าทั้งหลายข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับบอกว่าห้ามเจ้าทั้งหลายรับประทานไขมันนะครับเช่นเดียวกันที่เคยแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับไขมันนั้นเป็นถึงความอุดมสมบูรณ์ในการอวยพรพี่น้องพระพรนั้นมาจากพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับไม่ใช่ตัวของเราเองและเราควรที่จะถวายแด่พระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ประทานความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ให้แก่เรานะครับเราควรที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับคืนแด่พระเจ้าเมื่อเรารับสิ่งนี้ด้วยตัวของเราเองนะครับเราก็เหมือนกับว่าเรานะครับเป็นคนที่นะครับอวยพรนะพรนั้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรานะด้วยตัวของเราเองโดยที่เราไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะพระเจ้าก็ให้คนอิสราเอลนั้นนะครับ ถวายไขมันนั้นแด่พระเจ้า เช่นเดียวกันกับเลือดนะครับในข้อที่ยี่สิบหกนะครับบอกว่านะห้ามเจ้ารับประทานเลือดเพราะนะครับ ชีวิตนั้นนะอยู่ในเลือดนะครับเลือดนั้นก็เป็นสิ่งที่นะครับทำให้ชีวิตนั้นเกิดขึ้นนะครับและชีวิตนั้นก็มาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าชีวิตเป็นแหล่งแห่งชีวิตและพระเจ้าทรงโปรดประทานนะครับเลือดและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าให้แก่เราเพื่อนะพระโลหิตของพระเยซูจะชำระเราเพื่อไถ่เรานะครับให้เราเป็นของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลือดเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็นะฮะไม่ให้คนอิสราเอลทานเลือดนะครับเพราะว่าให้เขาเห็นคุณค่าของชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับให้เตือนเขาอยู่เสมอว่านะครับชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นนะเขาจะไม่ทานชีวิตนะครับหรือไม่ทานเลือดนี้นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็บอกกับเขานะครับนี่เป็น กฎนะครับเรื่องของเครื่องเผาบูชาที่พระเจ้าทรงมอบให้กับคนอิสราเอลในเวลานั้นนะครับได้มีโอกาสได้ ทำนะครับเพื่อเขาจะนะครับชำระชีวิตของเขาให้สะอาดให้บริสุทธิ์เพื่อเขาจะดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะอวยพรชีวิตของเราที่เราจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นและเราจะให้พระเจ้าเข้ามาชำระชีวิตของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์อาเมนไหมครับพี่น้องและเรามีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ